สวัสดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงของวันที่ สิบห้า ตุลาจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารนะ มีสัมผัสที่หก หรือจะมีซิกเซนส์แรงนะคะ นะคะ จะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำในช่วงนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ เอ่อ ในเรื่องของการงานนะคะ คนวันอังคารนะ คุณสามารถแก้ไขปัญหา ต่างๆไปได้ด้วยดี คุณมีสติ คุณมีปัญญา คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถ คุณมีความเชื่อมั่นในช่วงนี้นะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้นะคะ ในช่วงนี้นะ ถือว่าสำเร็จนะ งานที่ทำอยู่นะคะ คุณจะสำเร็จนะ หรือสิ่งใดที่หวังอยู่นะ คุณจะสำเร็จนะคะ ช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือ หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ คอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะ คนวันอังคารนะคะ ในช่วงนี้นะ ในเรื่องของการงานคุณก็มีผู้ใหญ่ คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้คำแนะนำอยู่นะคะ ถือว่ามีคนสนับสนุนนะ ในเรื่องของการงานถือว่าดีนะคะ คนวันอังคารในเรื่องของ การเงินช่วงนี้นะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินมีคนช่วยเหลือนะ การเงินของคุณถือว่า มีคนช่วยเหลือนะคะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารนะ เอ่อ คนที่สุขภาพไม่ดีนะ ช่วงนี้คุณจะมีอาการที่ดีขึ้นนะ สุขภาพของคนวันอังคารเนี่ยอาจจะอยู่ที่จิตใจของคุณนะ บางคนเนี่ยอาจไม่ได้ป่วยกายแต่ป่วยใจนะ ขอให้คุณเนี่ยตัดปัญหาต่างๆ หรือทำจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้สบายๆนะ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนวันอังคารนะ ช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะได้เจอผู้ใหญ่ใจดีนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ความเมตตากับคุณนะ ให้ความสุขกับคุณได้นะคะ คนวันอังคารนะ ถือว่าเป็นดวงที่ดีนะคะ ช่วงนี้เนอะได้ไพ่ The Magician นะคะ เอ่อ เตือนอย่างเดียวนะคะ คนวันอังคารนะ ช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะมีเรื่องนะ ที่ทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจที่ผ่านมาแล้วแหละ แต่คนวันอังคารเนี่ยยังเก็บมาคิดอยู่ ยังทำใจไม่ได้ ยังตัดใจไม่ได้เนอะ คุณก็ยังนำมาคิด หรือบางคนเนี่ยอาจจะยังยอมรับความผิดไม่ได้ของทั้งของตัวเองและของคนอื่นที่ผ่านมาแล้ว แต่เป็นปัญหาที่ผ่านมาแล้วนะ ขอให้คุณตัดใจออกไปนะ ขอให้คุณตัดความกังวลออกไป ทำจิตใจให้สงบสงบนะ แล้วคุณก็จะผ่านไปได้นะ ทำจิตใจให้ดีๆเข้าไว้เนอะ แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ขอบคุณ